ฟังจากปากณวัฒน์ทำไมถึงให้มงลงอุ้มทวีพรทั้งที่เคยมีปัญหากับองค์กร ขอแสดงความยินดีอุ้มทวีพรพริ้งจำรัสกับตำแหน่งใหม่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ซึ่งหลังจากนี้ อุ้มต้องเตรียมตัวไปชิงมงกุฎระดับโลกมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ที่ประเทศเวียดนาม ล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เผยเหตุผลที่เลือกอุ้มทวีพรเพราะ ผมว่าอุ้มจากปี 2017 เป็นอุ้มที่มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง ทำให้เราเห็นอุ้มเวอร์ชั่นใหม่ เมื่ออุ้มมีปัญหากับองค์กรหรือกับผม อุ้มก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองและอดทน ถือว่าตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่ง อุ้มน่าสนใจตรงที่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงต่อสู้กับปัญหาได้ มันก็เป็นเสน่ห์ของแกรนอย่างหนึ่งที่จะต้องเจอ รวมถึงอุ้มค่อนข้างจะมีพัฒนาการที่ดี สำหรับการตอบคำถามและเอาคำถามอยู่ ไม่ตื่นเต้นไม่เละเป็นที่มาที่เราเลือกอุ้ม และเราก็คิดว่าเราจะบริหารจัดการอุ้มให้มีมูลค่าสูงได้ เราจึงตัดสินใจเลือกอุ้มด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ อัญญประกาศคู่ ผมว่าอุ้มเป็นนางงามเก่าที่ดูไม่เก่า ดูใหม่และผมมองเห็นอะไรในตัวอุ้ม ตอนหลังคิดว่าน่าจะทำอะไรได้พูดตรงๆน่าจะปั้นได้มีความหลากหลายและมีสิ่งที่คนยังมองไม่เห็น ผมชอบในสิ่งที่คนมองไม่เห็นเราสามารถที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆได้เยอะ อันนี้คือเสน่ห์ที่คิดว่าเราสามารถดึงออกมาทำได้